สวัสดีค่ะนักศึกษาเทียบระดับทุกคน ก่อนอื่นผอ.ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ผ่านมิติความรู้ความคิด และผ่านมิติประสบการณ์นะคะ ถึงมีสิทธิ์เข้ารับการสัมมนาวิชาการ การสัมมนาวิชาการเป็นเกณฑ์การจบอย่างหนึ่ง และจริงๆแล้วเราจะต้องไป3 วัน 2 คืน แล้วก็ 30 ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในดุลพินิจที่จะต้องบูรณาการให้มันได้ตามเกณฑ์นะคะ ดังนั้นจึงจัดโครงการสัมมนาวิชาการ บุคลิกภาพ การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ตนเอง และจิตอาสา ในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ตุลาคม 2564 ซึ่งวันนี้จะอยู่ในลักษณะรูปแบบออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นรูปแบบออนไลน์ในเรื่องจิตอาสา กศน.เขตจตุจักรได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านจิตอาสาให้กับนักศึกษานะคะที่ลงทะเบียนในภาคเรียน 1/2564 นักศึกษาเทียบระดับถือว่าเป็นผู้เรียนของกศน.เขตจตุจักรนะคะ มีความรู้เก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีความดีด้วยนะคะนักศึกษาเทียบระดับถือเป็นผู้เรียนที่จะต้องมีการพัฒนาตนเองในเรื่องดังกล่าวด้วย ซึ่งมีวิทยากรซึ่งเป็นครูกศน.เขตจตุจักรเราเป็นวิทยากรในเรื่องจิตอาสาจิตสาธารณะนะคะ ซึ่งในการอบรมผู้เรียนต่างๆ ตรงนี้จะมีหนังสือฉบับนี้ให้เป็นคู่มือในเรื่องจิตอาสาจิตสาธารณะ เมื่อเราทำความดี เราก็สามารถที่จะโน้ตไว้ตรงไหนก็ได้ หรือจะบันทึกในจิตอาสาตรงนี้นะคะ ความดีคู่กับจิตอาสามันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่สิ้นสุดไปแต่ละภาคเรียนสิ้นสุดไปแต่ละปี มันจะต้องทำต่อเนื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกศน.เขตจตุจักรตรงนี้จะมีผู้รับผิดชอบโครงการ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นวิทยากรด้วย และเป็นครูกศน.ของเราเองนะคะ ทั้ง4ท่านประกอบด้วยนะคะอาจารย์ธัญพรโพธิเวชกุลจะมาให้ความรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาของจิตอาสาพระราชทาน อาจารย์จารุวรรณ นุงภูมิมาจะมาให้ความรู้เรื่องความหมายประเภทของจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ อาจารย์เกศกนกคล้ายเคลื่อนจะมาให้ความรู้เรื่องโครงสร้างและการบริหารจัดการโครงการจิตอาสาพระราชทาน อาจารย์ดาริพัฒน์ ตะวิชัยจะมาให้ความรู้เรื่องคุณสมบัติและการรับสมัครจิตอาสาพระราชทาน เนื้อหาเหล่านี้จะอยู่ในคู่มือตามที่ผอ.บอกนะคะแต่ว่าก็จะมีเนื้อหาที่คุณครูได้ขึ้นทางออนไลน์ นักศึกษา เรียนรู้ทางออนไลน์เรียนซ้ำไปซ้ำมาจนเข้าใจแล้วก็ทำแบบ ทดสอบท้ายบทนะคะท้ายกิจกรรมซึ่งมีจำนวน30ข้อเป็นแบบทดสอบเลือกตอบ4ตัวเลือก นักศึกษาผ่านเกณฑ์ นะคะก็จะได้รับ เกียรติบัตร เกียรติบัตรนี้เป็นเกียรติบัตรของการโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านจิตอาสา ซึ่งเราจัดให้ผู้เรียนตามที่ได้บอกแล้วเมื่อนักศึกษาผ่านโครงการนี้ก็จะได้เกียรติบัตรตรงนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจ ฟังตั้งใจเรียนนะคะก็จะมีเมื่อมาเจอกันก็จะมีหนังสือทบทวนนะคะอาจารย์เขาก็จะให้มีหนังสือทบทวนแล้วก็ทำถ้าใครผ่านแล้วก็แล้วไปถ้าใครไม่ผ่านก็อ่านหนังสือแล้วก็เรียนรู้ใหม่แล้วก็ทำซ่อมใหม่จนให้ได้รับเกียรติบัตรนะคะซึ่งในนี้ก็จะได้นับชั่วโมงเป็นนับชั่วโมงของการพัฒนาสัมมนาวิชาการของพวกเราด้วยนะคะก็ให้เข้าเรียนตามวันที่15ตามเวลาที่เหมาะสมโดยไม่กระทบกับงานนะคะ เนาะก็ขอให้นักศึกษาตั้งใจแล้วก็ขอให้ผ่าน สัมมนาวิชาการไปด้วยดีนะคะแล้วก็เจอกันตอนออนไซต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพร ธงทิเวชกุล ครูกศน.ตำบล และเป็นจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำ รุ่น 4/62 รหัส 4B113 ค่ะ วันนี้จะพูดถึงความเป็นมาของจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนนั้นมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาตินั้นก็มีความมั่นคงยั่งยืน โดยมีหน่วยงานราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกันกับหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน และได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ มีหน้าที่ควบคุม อำนวยการและประสานการปฏิบัติ เพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ถูกต้อง ตามพระราชนโยบาย ในระยะเริ่มแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชปณิธาน ในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชน โดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยหน่วยงานทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆ รอบพระราชวังดุสิต ขยายสู่พื้นที่ โดยรวมของประเทศในการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นมั่นคงและเป็นปึกแผ่น มีความรักความสามัคคี และประชาชนนั้นมีชีวิตที่ อยู่ดีกินดีขึ้น ด้วยมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆ ในการบำรุงทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดโครงการจิตอาสาขึ้นในครั้งแรก เมื่อวันพุธที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 ณ โรงเรียนสุโขทัย เขตดุสิต กทม โดยมีพระราชนโยบาย ให้เริ่มจากจุดเล็กๆ ไปใหญ่ โดยเริ่มจากการดูแลรักษาบ้านและบริเวณรอบบ้านของตนเองให้สะอาดก่อนค่ะ จึงเกิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้มาพบกับอาจารย์จารุวรรณ นงพมานะคะครูกศน.เขตจตุจักรค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้เนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ ความหมายของจิตอาสานะคะ จิต คำว่าจิตเป็นคำนามหมายถึงใจสิ่งที่มี หน้าที่รู้คิดและนึกนะคะอาสาเป็นคำกริยาก็หมายถึงแสดงตัวเข้ารับธรรมนะคะจิตอาสาจึงหมายถึงจิตแห่งการให้ ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะเราได้ช่วยสาธารณ ประโยชน์ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น มีความทำให้เรามีความสุขได้รับการช่วยที่ได้รับความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดายนะคะแล้วเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมากับ ผู้คนเป็นจิตที่มีสุข ที่เราได้ทำความดีเราได้เห็นน้ำตาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเป็นจิตที่เปี่ยมสุขด้วยบุญนะคะคือแสงเยือกเย็นและเป็นพลังความดีอีกทั้งยังช่วยลดอัตราความเป็นตัวตนของเราเองต่อไปเป็นความหมายของคำว่าจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะความหมายของจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจหมายถึงประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะในทั้งต่างประเทศที่สมัครใจในและต่างประเทศสมัครใจช่วยผู้อื่นยอมเสียสละแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจค่ะ ต่อไปนะคะจิตอาสาตามพระ ราโชบายนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้นะคะประเภทที่1คือจิตอาสาพัฒนาได้แก่กิจกรรมที่จิตอาสาพระราชทานมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพรวมทั้งสาธารณสุขด้วยนะคะ และ จิตอาสาพัฒนานี้เราก็จะแบ่งเป็นตามภารกิจงานได้8กลุ่มงานนะคะดังนี้ 1. จิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็งประชามีสุขก็หมายถึงนะคะกลุ่มงานจิตอาสาที่มีความกิจกรรมสาธารณประโยชน์อาทิเช่นการขุดคลองลอกคลองการดูแลความสะอาดและก็ความเรียบร้อยของสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็จัด อย่างเช่นผักตบชวาการปลูกต้นไม้รวมทั้งการพัฒนาโครงการต่างๆที่สร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็งนะคะประชาชนก็จะมีความสุขอย่างยั่งยืน ค่ะประเภทที่2นะคะ จิตอาสาด้านการประดิษฐ์และเผยแผ่งานศิลปาชีพนะคะก็หมายถึงว่ากลุ่มจิตอาสาที่นำความรู้ด้านศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเผยแผ่และ ถ่ายทอดเพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่3นะคะจิตอาสาฝ่ายกิจกรรมการแสดงและนิทรรศการนะคะก็หมายถึงว่ากลุ่มงานของจิตอาสาที่ปฏิบัติงานสนับสนุนในการจัดงานหรือกิจกรรมการแสดงและมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อการเผยแผ่ราชกรณียกิจและเผยแผ่ กิจกรรมจิตอาสาอย่างเช่นการแสดงดนตรีบริเวณลานพระราชวังดุสิตการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวและก็งานเฉลิมเกี่ยวกับด้านมหาสงกรานต์ตำนานไทยกลุ่มงานที่4นะคะจิตอาสาฝ่ายแพทย์และสาธารณสุขนะคะเราก็หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ปฏิบัติสนับสนุนช่วยเหลืองานอำนวยความสะดวกแก่แพทย์พยาบาลรวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกในด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพค่ะ กลุ่มงานที่5นะคะจิตอาสาฝ่ายทะเบียนและข้อมูลหมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ให้คำแนะนำและให้ความอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาลงทะเบียนจิตอาสา กลุ่มงานที่6นะคะจิตอาสาฝ่ายส่งเสริมกำลังบำรุงและสนับสนุนก็หมายถึงว่ากลุ่มงานจิตอาสาที่สนับสนุนอำนวยความสะดวกดูแลความเรียบร้อยจัดหาหรือบริการด้านอาหารเครื่องดื่มให้กับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่เข้าร่วมปฏิบัติงานกลุ่มงานที่7นะคะจิตอาสาฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะก็หมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่ช่วยงานประชาสัมพันธ์และให้บริการข้อมูลในการจัดกิจกรรมจิตอาสารวมถึงช่วยดูแลต้อนรับประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ กลุ่มงานที่8นะคะจิตอาสาฝ่ายรักษาความปลอดภัยและจราจรหมายถึงกลุ่มงานจิตอาสาที่สนับสนุนและช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนนะคะการแนะนำเส้นทางการแจ้งอุบัติเหตุการจราจรให้กับพนักงานทราบ จิตอาสาตามพระราโชบายนะคะที่แบ่งเป็น3ประเภทประเภทที่2นะคะจิตอาสาภัยพิบัตินะคะได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเฝ้าตรวจเตือนและเตรียมการรับรองภัยพิบัติทั้งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและเกิดขึ้นจากสาเหตุอื่นๆที่ส่งผลให้กระทบต่อประชาชนในพื้นที่โดยรวมและการเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติดังกล่าวเช่นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้นประเภทที่3นะคะจิตอาสาเฉพาะกิจค่ะได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติในงานพระราชพิธีการรับเสด็จในโอกาสต่างๆเป็นการใช้กำลังพลจิตอาสารวมปฏิบัติกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน ทั้งในการเตรียมความพร้อมสถานที่หรือการฟื้นฟูสถานที่ภายหลัง การปฏิบัติในพระราชพิธีและการเสด็จนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ค่ะ ในส่วนของอาจารย์จารุวรรณนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ต่อไปนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของการบริหารโครงการจิตอาสากับอาจารย์เกียรติกนกนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวเกศกนกคลายเคลื่อนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างและการบริหารจัดการโครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการจิตอาสาพระราชทานมีโครงสร้างและการบริหารการจัดการดังนี้ เพื่อให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกกลุ่มงานที่รับผิดชอบตามพระราโชบาย จึงได้ดำเนินการดังนี้ 1. ภารกิจ ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานในด้านเศรษฐกิจ สังคมจิตวิทยา การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน รวมทั้งการป้องกันบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ประชาชนมีสุขตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย มีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ 2. การแบ่งมอบ เป็นหน่วยดำเนินงานตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน 3. ขอบเขตความรับผิดชอบและหน้าที่สำคัญมีดังนี้ 1. ติดตามและส่งเสริมตลอดจนให้การสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชนในการพัฒนาประเทศ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน 2. วางแผน ดำเนินการและประสานงาน ในการป้องกันบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ รวมทั้งฟื้นฟูพื้นที่จากสภาพภัยพิบัติ 3. ดำเนินการฝึกอบรมและพัฒนาขีดความสามารถของจิตอาสา และผู้ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน 4. จัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม 4. การจัดศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ประกอบด้วยสำนักงานผู้บังคับบัญชาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และส่วนงานจำนวน 3 หน่วยงานดังนี้ 1. ฝ่ายอำนวยการจิตอาสา 2. โรงเรียนจิตอาสา 3. กองกำลังจิตอาสา 5. สำนักงานผู้บังคับบัญชาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีหน้าที่ควบคุม บังคับบัญชา ปกครอง และกำกับดูแลการปฏิบัติงาน โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย 6. ฝ่ายอำนวยการจิตอาสา มีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงาน และกำกับดูแลการปฏิบัติงานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย 7. โรงเรียนจิตอาสา มีหน้าที่ให้การฝึกอบรมและศึกษารวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อให้เป็นกำลังหลักในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ 8. กองกำลังจิตอาสา มีหน้าที่ควบคุม บังคับบัญชา อำนวยการ และกำกับดูแลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการและประชาชนจิตอาสา ที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตลอดจนกิจการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ของครูก็มีจบเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวลิพัฒน์วิชัยเป็นครูกศน.ตำบลนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องคุณสมบัติและการรับสมัครจิตอาสาพระราชทานค่ะ การรับสมัครและการลงทะเบียนนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นของจิตอาสาพระราชทานมี 4 ประการดังนี้ค่ะ 1. มีสัญชาติไทยหรือผู้ที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย 2. ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง 3. ไม่เบียดเบียนเวลาราชการ 4. ไม่เสียการเรียนค่ะ ลักษณะที่พึงประสงค์ของจิตอาสาพระราชทานมี 7 ประการดังนี้ค่ะ 1. มีความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง 2. มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน 3. มีวินัยและความรับผิดชอบ เคารพกฎหมายบ้านเมือง 4. มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย 5. ไม่ดื่มสุราหรือสารเสพติดอื่นใดในขณะปฏิบัติงาน 6. มีจิตใจเข้มแข็งและมีทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม 7. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ค่ะ การแต่งกายของจิตอาสาพระราชทาน แต่งกายด้วยเสื้อพระราชทานหรือเสื้อสีสุภาพที่ไม่มีการระบุหน่วยงานอื่น องค์กร กลุ่มบุคคลใดๆ ในกรณีที่นักศึกษาสามารถแต่งกายด้วยเครื่องแบบ หรือสวมใส่กระโปรง หรือกางเกงของสถานศึกษาได้ สวมหมวกแก๊ปและผ้าพันคอที่ได้รับพระราชทาน ติดบัตรประจำตัวจิตอาสา โดยการแต่งกายด้วยความรัดกุม เพื่อให้มีความคล่องแคล่วในการปฏิบัติงาน โดยมีข้อระวังคือ จิตอาสาที่ลงทะเบียนถูกต้องเท่านั้น ที่สามารถแต่งกายตามที่กำหนดข้างต้นได้ ชุดเครื่องแบบจิตอาสาไม่เป็นมรดกตกทอด ไม่สามารถมอบต่อให้ผู้อื่นได้ ห้ามทำเลียนแบบเนื่องจากมีลิขสิทธิ์ตามกฎหมายและห้ามจำหน่ายจ่ายแจกค่ะ โครงการจิตอาสาที่สำคัญมี 3 โครงการนะคะ 1. โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่า 2. โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองเปรมประชากร และ 3. โครงการท่อลอดถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ค่ะส่วนสถานที่ติดต่อจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ คือศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานค่ะสุดท้ายนี้ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจแล้วนะคะ
เอาละครับนักศึกษานะครับก็จบไปแล้วนะครับคลิปนะครับอย่าลืมนะครับทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำแบบทดสอบออนไลน์กันเลยนะครับอันดับแรกให้เราใส่อีเมลของเรานะครับต้องเป็น Gmail เท่านั้นนะครับห้ามเป็นเมลชนิดอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Yahoo หรือ @hotmail นะครับแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเราให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับอย่าให้ผิดเพราะว่าระบบเมื่อผิดแล้วเวลาออกใบประกาศมาแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแล้วข้อมูลส่วนตัวนะครับด้านล่างนี้มีให้เราเลือกนะครับถ้าเป็นนักศึกษาก็เลือกนักศึกษานะครับแต่นี้เป็นครูอาจารย์อาจารย์ก็ติ๊กในช่องครูอาจารย์นะครับแล้วจากนั้นก็ใส่ว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปแล้วเราก็มาเริ่มทำแบบทดสอบกันได้เลยนะครับโดยแบบทดสอบนะครับจะมีทั้งหมด30ข้อด้วยกันนะครับหากนักศึกษาทำผ่านเกณฑ์ 80% ขึ้นไปนะครับประมาณ24ข้อนะครับนักศึกษาก็จะได้รับใบเกียรติบัตรนะครับส่งให้กับทาง Gmail ของเรานะครับถ้าเข้า Gmail อันอื่นอะไรเนี่ยมันจะไม่ออกมานะครับฉะนั้นดูที่ Gmail ของเรานี่มันจะออกมา Gmail ตรงนี้เลยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นไฟล์ PDF นะครับจากนั้นให้นักเรียน แคปหน้าจอเอาไว้นะครับและทำการส่งให้กับคุณครูในไลน์กลุ่มเทียบระดับของพวกเรานะครับเพื่อใช้ในการประเมินเทียบระดับ ในการสัมมนาในครั้งนี้และขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับผ่านการทดสอบและการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ไปด้วยดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ